ครับสวัสดีครับคุณมะม่วงครับ
สวัสดีค่ะพี่
ครับเจ้าบ้านครับ เสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับเบ็ดเสร็จหมดไปเท่าไหร่เอ่ย
อ่าเบ็ดเสร็จแล้วก็รวมกันตีเลขกลมๆคือแปดแสนห้า
แปดแสนห้านะครับ
ค่ะค่าวัสดุก็หกแสน หกแสนกลมๆแล้วกันนะคะ
ครับ
รวมเบ็ดเสร็จค่าช่างก็สองแสนห้า
สองแสนห้าโอ้ครับเสร็จเรียบร้อยดีแล้วสวยงามมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้ขออนุญาตนะครับ
ได้เลยค่ะพี่
ครับขอบคุณครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับพบกันเช่นเคยครับกับการรีวิวบ้านและงานปูนนะครับ พบกันวันนี้พิกัดที่บ้านนาเมืองน้อยอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ มาชมบ้านโมเดิร์นกลางนา อี พี สิบสอง เป็น อี พี ปิดนะครับเป็นคลิปปิดนะครับบ้านหลังนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับเสร็จไปได้ประมาณสักเดือนเดือนเศษๆแล้วครับครับวันนี้ตาอ๊อดเพิ่งมีโอกาสเข้ามาได้อัปเดตให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ครับเรามาดูกันครับทุกคนครับ ครับก่อนอื่นนะครับบอกกันก่อนครับงบประมาณบ้านหลังนี้จบกันที่ แปดแสนห้าหมื่น นะครับค่าของค่าช่างรวมแล้ว แปดแสนห้าหมื่น นะครับ ครับนี่ครับตัวบ้านรวมระเบียงประมาณเก้าสิบสามตารางเมตรนะครับตัวระเบียงก็ประมาณยี่สิบเอ็ดตารางเมตรตัวบ้านหลักเจ็ดสิบสองนะครับ ครับเรามาดูกันครับ ด้านหน้าระเบียงนะครับก็ยกพื้นสูงประมาณหกสิบเซนนะครับทาสีกันเปื้อนด้วยสีเทานะครับตัวบ้านด้านนอกเป็นโซนสีเทาตัดกับขอบ ขอบบัวนะครับแต่ไม่ใช่บัวปูนนะครับเป็นบัว ระแนงนะครับบัวระแนง ของ เอส ซี จี นะครับตรงนี้นะครับทุกบานหน้าต่างนะครับบานประตูด้วย นะครับตัดด้วยสีส้มผนังสีเทาตัดด้วยบัวสีส้ม นะครับ ด้านหน้าก็มีเสาเป็นเสาเหล็กนะครับสามต้นนะครับ ก็แต่งด้วย ครีบเหล็กนะครับ เสาระแนงเหล็กเหล็กกล่องสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วสีดำทาสีดำนะครับ ครับบันไดทางขึ้น ก็เป็นบันไดหนึ่งขั้นนะครับสูงประมาณยี่สิบเซนนะครับปูด้วยกระเบื้องสามสิบคูณสามสิบนะครับแล้วก็ ในตัวของระเบียงยื่น เป็นระเบียงตัว แอล นะครับรอบด้านข้างของตัวบ้าน นะครับ ก็ยื่นประมาณเมตรหกสิบนะครับทุกด้าน ครับที่เห็นกัน ด้านหน้าครับก็เป็นทางเข้านะครับ สำหรับข้อมูลสเปควัสดุต่างๆนะครับเราทำคลิปกันมา สิบเอ็ด คลิปนะครับ มีข้อมูลในรายละเอียด ทุกท่านสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับจะเป็นค่าเสาค่าวัสดุหินทรายค่าเหล็กโครงหลังคาแผ่นหลังคาอะไรต่างๆนะครับตรงนั้นมีนะครับวันนี้เราจะนำเสนอภาพรวมของตัวบ้านนะครับ ที่ทำเสร็จกันแล้วเรียบร้อยนะครับมาดูความสวยงามกันนะครับ ในตัวบ้านขนาด เก้าสิบสาม ตารางเมตรครับ หน้าบ้านก็กว้าง เก้า เมตรนะครับ ห้องละสองล็อกนะครับ ห้องละสี่เมตรห้าสิบแล้วก็ยื่นหลังห้องละสี่เมตรสองห้องนะครับตัวบ้านหลักครับ ด้านหน้าก็ติดด้วยประตูบานเลื่อนนะครับ ความกว้างสามเมตรสูงสองเมตรนะครับแล้วก็ตัดด้วย ครีบบัวสีส้มสวยงามนะครับครับนี่ครับ ครับก็มีส่วนทรงของตัวบ้านนะครับบอดี้ของตัวบ้านก็เห็นกันมาผ่านกันมาในคลิปหลังๆนะครับทุกท่านสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ นี่ครับ ติดบัวที่หน้าต่างนะครับเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ เจ้าบ้านก็เนี่ยตรงมุมนี้ก็ มี โต๊ะหินอ่อนนะครับ นั่ง รับชมวิวทุ่งนานะครับเจ้าบ้านได้ทำการเทฟุตบาทรอบตัวบ้าน ครับเทกว้างมากเลยครับนี่ครับ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ค่าวัสดุสูงถึงหกแสนแล้วก็เทหนาด้วยครับ นี่ครับทุกคนลองอ มองลงไปดูที่ ระหว่างทุ่งนากับ พื้นระดับ ฟุตบาทนะครับสูงไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนเลยครับ ครับนี่ครับ เทรอบตัวบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ก็ เจ้าบ้านเข้าอยู่แล้วเรียบร้อยนะครับทุกท่านครับครับ วันนี้ตะวัดเพิ่งได้มีโอกาสเข้ามาถ่ายทำนะครับเจ้าบ้านก็ได้ทำ ต่อเติมส่วนอื่นเพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนรอบๆของตัวบ้านก็เป็นโรงงานนะครับ เป็นโรงงานที่เจ้าบ้านจะทำ เป็นโรงงานเตาปิ้งย่างกันนะครับ ครับคุณกองมณี เตาปิ้งย่างนะครับในส่วนนี้ ครับเจ้าบ้านก็ฝากเบอร์มานะครับสำหรับท่านที่ต้องการเตาปิ้งย่างก็ติดต่อมานะครับที่ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้านะครับคุณกองมณีเตาปิ้งย่าง รับส่งทั่วราชอาณาจักร นะครับ ครับสำหรับงานหลังนี้นะครับเรา พูดถึงช่างนะครับแบ่งออกเป็นสองทีมนะครับทีมแรกก็เป็นทีมของช่างโวนะครับ ก็มาทำโครงสร้างงานก่อฉาบ จากนั้นก็เป็นทีมงานของช่างเหน่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรปักหมุดเบอร์โทรช่างไว้ที่ ใต้คอมเมนต์นะครับทุกท่านต้องการคุยกับช่างก็สามารถโทรติดต่อได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับทุกคนครับ ครับ ว่า แปดแสนห้าหมื่น เจ้าบ้านได้อะไรบ้างนะครับ ผ่านขึ้นมาก็เป็นระเบียงนะครับปูด้วยกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ ลายดอกไม้ สวยงามครับจากนั้นก็ ยกระดับขึ้นมาสิบเซนนะครับเป็นตัวพื้นบ้านหลัก แล้วก็เป็นประตูทางเข้านะครับเป็นประตูบานเลื่อน ขนาด สองบานซ้ายขวานะครับ แล้วก็ติดมุ้งลวดนะครับ เราเข้ามาเราก็จะเป็นห้องโถงนะครับทุกคนครับ นี่ครับขนาดของห้องโถงก็เป็นสี่เมตรห้าสิบคูณสี่เมตรนะครับทุกคนครับเจ้าบ้านก็จัด แต่งโซฟาเป็นที่รับแขกนะครับ มีตู้วางทีวีนะครับแล้วก็ตู้เย็นนะครับที่เห็นกันพื้นปูด้วยกระเบื้องขนาดสี่สิบคูณสี่สิบสีครีมลายหินอ่อนนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับตรงด้านข้างก็ เป็นหน้าต่างบานเลื่อน หนึ่งช่อง สี่บานนะครับ ขนาดความสูงก็อยู่ที่เมตรสิบแล้วก็ยาวอยู่ที่สองเมตรสี่สิบนะครับ ครับนี่ครับเป็นบรรยากาศของห้องโถงนะครับทุกคนครับครับให้ดูฝ้าด้านบนนะครับเป็นฝ้าหลุมนะครับ แล้วก็ติด โคมไฟ ซาลาเปาหนึ่งดวงตรงกลางแล้วก็ แอล อี ดี สี่ดวงนะครับเป็นฝ้าหลุมนะครับ กับสีด้านในก็เป็นสี สีขาวนะครับ เป็นสีแอนตี้ไวรัสนะครับตรงนี้มีข้อดีคือเวลาทาเสร็จไม่มีกลิ่นนะครับ กลิ่นเผลอๆกลิ่นหอมนะครับกลิ่นที่ได้รับนะครับ ครับเราเดินออกจากห้องโถงก็เข้ามาในจุดนี้นะครับก็เป็นห้องนอนห้องนอนครับตาม อี พี เดิมๆเราก็เคยเสนอกันแล้วนะครับทุกท่านครับ เดี๋ยวตรงนี้ได้ขออนุญาตขออนุญาตเจ้าบ้านแล้วเราเข้าไปดูห้องนอนกันนิดนึงนะครับ ห้องนอนหนึ่งขนาดสามเมตรคูณสี่เมตรนะครับ ครับนี่ครับนะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับห้องนี้นะครับ เป็น ห้องน้ำขนาด หนึ่งเมตรหกสิบคูณเมตรหกสิบนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูกันนิดนึงนะครับ นี่ครับ เป็นห้องน้ำในตัวของห้องนอนหนึ่งนะครับปูด้วยกระเบื้อง สีดำนะครับขนาดสี่สิบคูณสี่สิบนะครับแล้วก็ติด ผนังด้วยกระเบื้องติดผนังขนาดยี่สิบห้าคูณสี่สิบ นะครับแบบมีมิตินะครับสลับกันแบบมีลายนะครับแล้วก็มีช่อง รับแสงนะครับติดสุขภัณฑ์ครับ เครื่องทำน้ำอุ่นชักโครกครับเรียบร้อยนี่ครับ ครับก็สวยงามนะครับ ครับนี่ครับ เดี๋ยวจากนั้นเราก็ไปดูที่ ห้องนอนห้องถัดไปนะครับครับก่อน ห้องนอนห้องถัดไปอยู่ด้านซ้ายมือนะครับทุกคนครับ เป็นห้องนอนสองนะครับขนาดสี่เมตรห้าสิบคูณสี่เมตรนะครับครับเราไปดูห้องนอนสองกันนะครับวงกบก็ขนาด แปดสิบคูณสองเมตรนะครับเป็นบาน ไม้อัดนะครับ ไม้อัด ขึ้นรูปนะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในกันนะครับ ครับห้องนอนห้องนี้ก็เป็นของเจ้าบ้านนะครับ ก็จัดเตียงนอนนะครับแล้วก็ โต๊ะทำงานนะครับ นี่ครับ ตามอยู่ที่ อี พี หลังๆเราเคย นำเสนอแล้วนะครับจะเป็นขนาดหน้าต่างบานเลื่อนขนาดหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ ทุกท่านสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ครับวันนี้คือ ให้ได้ดูกันนะครับการจัดบ้านของเจ้าบ้านนะครับ ครับนี่ครับ ก็ กว้างมากครับสี่เมตรห้าสิบคูณสี่เมตรนะครับ ครับนี่คือห้องห้องนอนสองนะครับ ครับขนาดตัวบ้านก็เป็นขนาดสองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ มีอ่าตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับนี่ครับดูการจัดครัวนะครับ ก้าวเข้ามาก็จะเป็นปูพื้นด้วย กระเบื้อง สีขาวสีครีมนะครับลายหินอ่อนนะครับขนาดสี่สิบคูณสี่สิบเหมือนห้องอื่นๆนะครับก็มีตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับ สูงเก้าสิบ กว้างหกสิบนะครับ ที่เจ้าบ้านจัดตรงนี้นะครับ เป็นเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็เป็นชั้น วางของ นะครับก็เป็น shelf วาง เตาอบนะครับวาง อุปกรณ์เครื่องครัวนะครับตรงนี้ก็เป็น ซิงค์ขนาด ความสูง เก้าสิบเซนกว้างหกสิบเซนยาว สองเมตรสี่สิบนะครับตรงนี้ครับเป็นซิงค์ก่อนะครับ ครับจากนั้นก็ที่เห็น ด้านนี้ก็เป็นช่องรับแสงนะครับจากนั้นก็เป็นประตูทางออกนะครับด้านข้างของตัวบ้านนะครับขนาดแปดสิบคูณสองเมตรนะครับติดมุงลวดตะข่ายแล้วก็เป็นเหล็กดัดนะครับไม่มีบานนะครับปล่อยโล่งครับตรงนี้ครับ ไม่มีประตูบานทึบนะครับ ครับนี่ครับตรงนี้ช่องรับแสง จากนั้นก็ เป็นห้องน้ำนะครับตรงนี้เมตรหกสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับในส่วนของห้องน้ำ นี่ครับทุกคนครับปูด้วยกระเบื้อง ปูพื้นสีดำนะครับลดระดับลงไปประมาณสัก ห้าหก เซนนะครับจากพื้นระดับตัวบ้าน สุขภัณฑ์นะครับก็แยกระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับ ครับติดสุขภัณฑ์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีช่องรับแสงติดกระเบื้อง ปูด้วยกระเบื้องด้านข้างก็ติดด้วยกระเบื้องแบบมีมิตินะครับเหมือนห้องน้ำห้องแรกนะครับ นะครับทุกคนครับให้ได้ดูกันนะครับครับเป็นการ อัปเดตนะครับเป็นคลิปคลิปจบนะครับของ บ้านโมเดิร์นกลางนาเป็นคลิปที่สิบสองนะครับ ค่าใช้จ่ายก็หมดกันไป แปดแสนห้าหมื่น นะครับ ก็ให้ทุกคนได้ดูความสวยงามกันนะครับ สำหรับเบอร์ช่างผมจะปักหมุดไว้ที่ข้างล่างนะครับที่คอมเมนต์นะครับทุกคนที่ต้องการคุยกับช่างก็สามารถคุยได้นะครับ ครับนี่ครับสวยงามครับ สวยงามสวยงามสมราคานะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปบ้านโมเดิร์นกลางนาตั้งแต่คลิปที่หนึ่งจนถึง คลิปปิดคลิปที่สิบสองนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจากลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะทราบข้อมูลราคาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับในบ้านหลังนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยครับจนถึงคลิปปิดคลิปที่สิบสองครับทุกคนครับวันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนครับไว้พบเจอกันคลิปหน้านะครับ ครับขอบคุณและสวัสดีครับ